ครับจะต้องรับมือกับ เรียกว่าแรงเหวี่ยงของโลกแรงเหวี่ยงกับความไม่เป็นไปได้ทางฝัน60วิกับหนูสปอร์ตไซโคนะครับ โดยปกติแล้วผมเชื่อว่าทุกคนนะครับเขาเรียกว่าเงื่อนไขของความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ถ้วยหรือจำนวนชนะมาเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งสำคัญคือผมว่ามันขึ้นอยู่กับการที่เราอดทนเราผ่านอุปสรรคความยากลำบากโดยเฉพาะวันที่มันยากเย็นแสนเข็ญและว่าคืออดทนกับสิ่งนั้นมากเท่าไหร่นะครับนี่เราเรียกว่าความยืดหยุ่นนะครับทางจิตใจเพราะฉะนั้นนักกีฬาที่จะเป็นสู่ความเป็นแชมป์ได้เป็นเลิศได้จำเป็นจะต้องมีสิ่งนี้เรียกว่าความยืดหยุ่นทางจิตใจนะครับจะต้องรับมือกับ เรียกว่าแรงเหวี่ยงของโลกแรงเหวี่ยงกับความไม่เป็นไปได้ทางฝันไม่ตั้งใจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคือเรียนรู้กับมันอดทนและพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวข้ามสิ่งนั้นนะครับและวันนั้นเองครับเรียกว่าความสำเร็จมันจะยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นถ้าเราสามารถ ก้าวข้ามอุปสรรคไปได้โดยใช้ความมุมานะอดทนนั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ครับของนักกีฬาครับนะฮะและนี่คือ 60 วิกับหนูสปอร์ตไซโคนะครับ